ยังไม่เห็นความคิดจะเป็นแบบที่ถามนี่แหละ มันจะเกิดปัญหาร้อยแปดเลย ทำไม เช่นพระอาจารย์ฟังธรรมะแล้ว มาแรกๆก็ดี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 อยู่เลย พอทุกวันนี้ เอ๊ะทำไมฟังแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เราก็จำได้หมดแล้ว โอ้ย ไปฟังองค์อื่นดีกว่า พวกเรารู้ไหม รู้ไหมว่าตอนนี้ พวกเรากำลังเล่นอยู่กับความคิด หลายคนก็บอกว่า ไม่ได้คิด ฉันไม่ได้คิดนะเนี่ย พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า รู้ไหมว่าสิ่งที่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ย คือพระอาจารย์ พวกเราบอก ใช่ มันเป็นพระอาจารย์จริงๆ ถ้าพระอาจารย์พูดอีกครั้งหนึ่งว่า สิ่งที่อยู่ในโทรศัพท์นี้ไม่ใช่พระอาจารย์ พวกเราก็จะบอกว่า มันไม่ใช่พระอาจารย์จริงๆ รู้ไหมพระอาจารย์อยากจะบอกพวกเราว่า สิ่งที่พวกเราพูดมาทั้งหมดนั้นน่ะ เราเห็นมันบ้างไหมว่ามันกำลังพูดแบบนั้นน่ะ มันจะเป็นเรื่องมีพระอาจารย์หรือไม่มีพระอาจารย์มันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือรู้ไหมกำลังปรุงแต่งอยู่เนี่ย เริ่มเออ เอ้า แล้วต้องทำยังไงบ้างอ่ะ โอ้ย ไปฟังทำไม ยังจับหลักจับประเด็นอะไรไม่ได้เลย เพราะอะไร เพราะเขาไม่รู้เลยว่าเขากำลังคิด พระอาจารย์ยังพูดเน้นมากเลยว่า ตราบใดก็ตามที่พวกเรายังไม่ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่เห็นอาการที่มันกระเพื่อมเป็นเสียงอยู่เนี่ย ยังไม่เห็นเลยว่าเสียงนี่แหละที่มันสร้างเรื่องทั้งหมดเลย พระอาจารย์บอกว่า เนี่ย สิ่งเนี้ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย พวกเราเรียกมันว่าเล็บใช่ไหม เนี่ยสิ่งนี้พวกเราเรียกมันว่าเล็บ พวกเราคิดเอาเองว่ามันคือเล็บ ตรงนี้พวกเราเข้าใจไหม พวกเราคิดเอาเองว่านี่คือเล็บ ใครเห็นความจริงนี้ ตอนนี้โปร่งน้ำตาไหล